สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะมาถึงแล้วค่ะมาดามหน่อยมาถึงวัดไทยในสวีเดนทางตะวันตกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาพร้อมกับสายฝนค่ะพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้ดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในแล้วก็ตัดคลิปมาลงคลิปให้พี่น้องประชาชน เอฟ ซี เบิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมาถึงแล้ว บุญมาวาสนาถึงค่ะพี่น้องค่ะอยู่ประเทศสวีเดนมากว่าสิบปีเพิ่งมาครั้งแรกค่ะพี่น้องค่ะวัดนี้เลย นี่แหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะขออนุญาตพระอาจารย์เจ้าอาวาสอยู่ว่าเพื่อนจะอนุญาตให้ถ่ายภาพไหมนะคะอันนี้ก็คือด้านนอกค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวจะแอบถ่ายป๊อปป๊อปป๊อปแป๊บข้างในมาให้ดูโอเคนะคะปะเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
โอ้ยหมูบ้านเฮาตัวนี้ครับตัวนี้
หืม
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว เหลือแต่กลาง
หมกปลาซิว
หมกฮวกอ่ะ หมกปลาซิวเหลือแต่กลาง ยูทูบเด้นั่นนะ
ปลาซิวใส่เห็ด
ฮะปลาซิวแซลมอน
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าว
ค่ะได้ยินได้ยินค่ะ
ชีวิตคนเราเนี่ยมันมันไม่แน่นอนอ่าไม่แน่นอน เพราะนั้นเนี่ยโยมจะไปลงทุนที่ไหน มันก็ไม่สู้เข้าเข้ามาลงทุนในขอบเขตนามบุญของพระศาสนาอ่าไปซื้อหุ้นทองคำหุ้นน้ำมันมีขึ้นมีลงมีได้มีเสีย อันนี้มีแต่ได้อ่าเราละโลกนี้เราก็ได้ใช้ ใช้บนสวรรค์อ่าถ้าเกิดเราไปเป็นเทวดาก็เป็นทิพย์นึกปุ๊บมา หมดบุญจากเทวดาก็มาเป็นเราอีกก็ได้มีเศษบุญอีกตามมาพระเจ้าว่าอัปปมโนนับชาติไม่ได้แล้วทำเอาโยมที่นี่เขาฟังจากชินแล้วเขาก็ทำเอา ถ้าคนเคยทำเนี่ยเขาเขาจะต้องทำอ่ะเพราะเขาเห็นคุณค่าบุญเป็นตัวไงเราโชว์ไม่ได้นะแต่เรามีความสุขเรามั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ไปไหนมันเป็นของเราไม่มีใครแย่งไปได้พยามารมีฤทธิ์ก็เอาไปไม่ได้แค่จะตามเราไปด้วยถ้าเรารู้สึกว่าเราลำบากขัดสนนะติดขัดหลากหลายนี่แสดงว่าเราทำมาน้อยพอทำมาน้อยมันเราพยายามทำเอามีวัดแล้วมาร่วมการสร้างวัดวัดเราก็มีงานวันที่สิบหก สิบหก เมษายนงานสงกรานต์ใครว่างก็มาดูมาร่วมกันประเพณีไทยในสวีเดน มาร่วมกันสร้างเนาะ
ขออนุญาตลง YouTube นะคะ
เอาเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ปลาไม่กิน
ค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะพี่น้องขาถ้าใครอยากทำบุญน่ะนะคะ อยากทำบุญก็ให้สวิตมา number นี้เลยนะคะพี่น้องเจ้าขาตอนนี้มาดามหน่อยมาอยู่ที่วัดค่ะวัดไทยที่ยตบอยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาช่วงที่พระอาจารย์กำลังจะฉันเพลพอดีค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเบอร์ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญ นะคะ อันนี้คือ number เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดู พระอาจารย์กำลังจะฉัน นี่ค่ะเรามาช่วงเวลานี้พอดี นะคะพระอาจารย์ มีพระสามองค์ค่ะ ที่วัดไทยในสวีเดนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือพระประธานค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือพระประธาน สวยงามเหลือหลายค่ะพี่น้องค่ะพอได้มาไหว้แล้วก็ ขนลุกเลยค่ะพี่น้องค่ะครั้งแรกในชีวิตที่มา ตะกี้นั่งคุยกับพระอาจารย์ ตะกี้นั่งคุยกับพระอาจารย์กับพี่น้องค่ะเพิ่นย้ายจริงๆเรื่องวัดนี่เพิ่นทำมาเป็นยี่สิบปีแล้วล่ะยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะแต่เพิ่นมาเปิดที่นี่ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ แปดเก้า ปี สวยงามเหลือหลายค่ะพี่น้องค่ะเห็นบอกว่าวันเสาร์นี้เพิ่นจะมีงาน โอเค
Det lät för mycket.
อืม
Jag kan krypa på knä.
โอเคนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน ลงมาชั้นล่างค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ
Ja, okej.
Vad heter det?
Jag har.
Ja.
อันนี้เป็นห้องครัว Vi kan dricka kaffe, vänta.
Vad ska vi göra?
Dricka kaffe för vänta för.
Ja, okej.
อืม เข้ามาแล้วเพิ่นก็ให้มีกาแฟดื่มค่ะพี่น้องคะมีดื่มกาแฟค่ะ แล้วก็มานั่งพระประธานตรงนี้ค่ะพี่น้องคะนี่อีกที่หนึ่ง นี่อีกที่หนึ่งที่พระจะลงมาฉันข้าวเห็นบอกว่ามีพระสามรูป จะลงมาฉันที่นี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกัน
ข้างในก็ได้นะคะ
ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้มาดามหน่อยมาอยู่ที่วัดแล้ววัดไทยในเยตบอย
วัดป่าโกเทนเบิร์ก
ที่เรามา วัดป่ากุตเทนเบิร์กค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วก็มีคนไทยค่ะพี่น้องค่ะมีบ้านเราคนบ้านเรา มาต้อนรับมาอธิบายให้ฟัง เพราะว่าเราก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนั่นนะคะ ก็เพิ่นขึ้นพาขึ้นมาชั้นบน ชั้นบนนี่เราก็มาไหว้พระเขาเรียกเออหยังก็เฮ้พระปากแดงอะไรนะ
ค่ะ หลวงพ่อปากแดง
หลวงพ่อปากแดงค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระข้างใน ตรงนั้นก็พระแก้วมรกตหรือเปล่า
ตรงไหนคะ
เขียวๆข้างใน ใช่หรือเปล่า
ก็น่าจะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปได้ใช่ไหมโอเค
ได้ค่ะ
นี่นะคะพี่น้องค่ะ
พระอาจารย์สวดปาฏิโมกข์แล้วก็ทำพิธี
เนี่ย อยู่ไหม ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
โอเค เราเข้าไปเลย
ปกตินะคะวันพระ
โอเค
ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือชั้นสอง เราขึ้นมาข้างบน ค่ะ แล้วก็
พี่เข้าไปกราบได้เลยค่ะ
โอเค
น้องเข้าไปกราบ
ขอ ขออนุญาตแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเพื่อนแล้ว นี่ก็เข้ามาข้างใน พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเข้ามากราบข้างใน ไม่ต้องห่วงนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยขออนุญาตเพื่อนแล้ว แล้วก็เราจะมากราบ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาดามหน่อยเข้าไปใกล้ๆนี่ค่ะ เราก็จะมากราบพระที่นี่ ครั้งแรกเหมือนกันกับพี่น้องค่ะ ที่มาดามหน่อยมา เอามาให้ดูค่ะ โอเค เรากราบพระแล้วเราก็ไปต่อหลายห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามจริงๆ เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจ ดีใจค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจขนลุกเลยได้นี่พี่น้อง โอเคนะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อค่ะ